ช่วงเวลานี้ต้นปี สองพันยี่สิบห้า วงแหวนของดาวเสาร์อาจดูเหมือนหายไป หรือมองเห็นได้ยากเนื่องจากมุมเอียงของวงแหวนที่ปรับตัวในลักษณะตรงกับแนวสายตาของเราบนโลกมากขึ้น ซึ่งปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นเป็นช่วงเวลาตามวัฏจักรของวงโคจรดาวเสาร์รอบดวงอาทิตย์ มุมเอียงของวงแหวนของดาวเสาร์มีความเอียงประมาณ ยี่สิบหกจุดเจ็ด องศา เมื่อเทียบกับระนาบวงโคจรของดาวเสาร์รอบดวงอาทิตย์ ในระหว่างการโคจร ยี่สิบเก้าจุดห้า ปีของดาวเสาร์รอบดวงอาทิตย์ จะมีบางช่วงที่มุมนี้ทำให้วงแหวนดูเหมือนแบนและหายไปเมื่อมองจากโลก วงแหวนของดาวเสาร์มีความหนาเฉลี่ยเพียงประมาณ สิบ เมตร ถึง หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้น เมื่อเทียบกับเส้นผ่านศูนย์กลางของวงแหวน ซึ่งอาจกว้างถึง สองแสนแปดหมื่น กิโลเมตร เกือบเท่าระยะทางจากโลกถึงดวงจันทร์ ซึ่งความหนานี้ถือว่าบางอย่างไม่น่าเชื่อ ช่วงเวลาที่วงแหวนมีมุมที่ตรงกับสายตาของเรามากที่สุด จะเกิดขึ้นทุกๆ สิบห้า ปีครึ่งโดยประมาณ ครั้งล่าสุดคือในปี สองพันเก้า และครั้งต่อไปจะอยู่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ทำให้เรามองเห็นวงแหวนในลักษณะบางมากจนแทบมองไม่เห็น เมื่อวงแหวนบางลงจนแทบมองไม่เห็น เงาของมันบนตัวดาวเสาร์เองก็จะลดลงด้วย ทำให้ยากที่จะสังเกตวงแหวนได้โดยไม่ใช้อุปกรณ์พิเศษ หลังจากกลางปี สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไป วงแหวนจะค่อยๆเปิดกว้างขึ้นเรื่อยๆ ทำให้เรามองเห็นรายละเอียดได้มากขึ้น และในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ปี สองพันยี่สิบหก ถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด วงแหวนจะกลับมาอยู่ในมุมที่มองเห็นได้ชัดเจนอย่างสวยงาม เหมือนที่เคยเห็นในช่วงเวลาก่อนหน้านี้